สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อ บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกึ่มใจสว่างคือเก่าพี่น้องเอ้ยเมื่อย หน้าตาก็บ่ได้สวยพี่น้องหน้าสดยังบ่ได้อาบน้ำเมื่อยแห้ง กะสู้ๆเนาะทุกคนบ่ได้เป็นหยังเนาะเขาบอกว่าเมื่อยเดี๋ยวมันก็หายเนาะจมซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อ อ้าวเมื่อกี้นะอะไรเงินแล้วก็บอกว่ามีเนาะ บอกเขามีเพิ่นก็หากะสิออกไปจากห้องเซากึ่มเมื่อกี้นี่ไล่เงินกับเซาไล่กับบอกเขามีแจ้งยอด ค่าใช้จ่ายรายหับแล้วก็รายจ่ายยังเงินเท่าใดอิหยังสินะพี่น้อง เพื่อว่า เอ่อสิได้ให้ เอฟ ซี ทราบเนาะจากที่มือเฮามาตั้งแต่มื้อทำอิฐบ่มีเงินผู้บริจาคช่วยเหลือมาเลยพี่น้องจนมื้อนี้ก็ เกินคาดที่ว่าเฮานั้นบ่ได้คิดว่าผู้ใหญ่ เอฟ ซี สิให้ความรักความเมตตาเฮาส่ำนี้เฮาก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย กับบ่มีหยังหลายเนาะขอบบุญขอบคุณแทนน้องพิมพ์ ที่ได้รับโอกาสจาก เอฟ ซี จากผู้ใหญ่ใจดีทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ที่เพิ่นให้ความรักความเมตตาไว้วางใจเนาะให้เราเป็นสะพานบุญเนาะ และก็เพิ่นก็ เพิ่นก็บ่ก็สาวกึ่มดอกผู้ใหญ่แต่ละคนนะบ่รู้จักสาวกึ่มเนาะแต่เพิ่นก็ยังอ่าฝากเขามาช่วยเหลือน้องพิมพ์เนาะบ่จะเป็นทางอเมริกาทางนอร์เวย์เนาะทางสวิตเซอร์แลนด์พี่น้อยหลายๆคนที่เพิ่นโอนมาช่วยหั้นแหละ ค่ากินค่าเดินทางค่าอยู่ พอเขาอยู่นี่เขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะกะ ก็ขอบใจขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะทุกภาคส่วนที่มีส่วน ที่มีส่วนร่วมนำกันกี่นี่เซากึ่มกันนั่งจดก็บ่พอมี <laughs> จดแบบว่า ยังบ่ได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ยกำลังสิออกอาบน้ำพักผ่อนแต่ก็มาไว้พี่น้องฟังก่อนเนาะ อ่ารวมยอดทั้งหมดเนาะตั้งแต่มื้อเฮามาพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มื้อเฮาออกจากบ้านเงินยังบ่มีพี่น้อง หลังจากยอดที่เอเซล่าเพิ่นอ่าโอนให้ค่า เอ็กซเรย์ค่าเดินทางเนาะ เบิดหกร้อยเหรียญ แต่เพิ่นก็ยังบ่ได้โอนมาดอกเพิ่นก็ อาจสิโอนมาให้เกิมตามหลัง หลังจากโอนเบิดหกร้อยเหรียญแล้วก็เบิดเงินบ่มีเงินเนาะเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ได้ขอแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ยังบ่ได้เห็นคลิปน้องพิมพ์ แต่พอเห็นคลิปน้องพิมพ์แล้วเพิ่นก็มีการช่วยเหลือเข้ามาหลายๆทางเนาะ หลายๆภาคส่วนรวมยอดก็ได้อยู่ สรุปรวมยอดมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ จากมื้อวันจันทร์ที่เฮาออกมาจากบ้านบ่มีเงินช่วยเหลือมาเลยพี่น้องจนมาฮอดมื้อนี้ ได้เงินช่วยเหลือมาทั้งหมดจากอ่า ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นสิฮู้เนาะเพราะว่าเราก็โทรคุยกันอยู่แชทแชทกันอยู่เรื่องเรื่องค่าค่าใช้จ่ายเพิ่นก็สิฮู้ดี ค่าใช้จ่ายทั้งหมดจากวันจันทร์มาจากบ้าน มื้อนี้รวมยอดได้ เจ็ดหมื่นสี่ร้อยหกสิบ บาทพี่น้อง เจ็ดหมื่นสี่ร้อยหกสิบ บาท รวมทั้งหมดทั้งมวลเนาะหักออกค่า ใช้จ่าย ค่ายามื้อนี้กระจายค่ายาไปอยู่หมื่นกว่าบาท ยังเหลืออยู่ เจ็ดหมื่นสี่ร้อยหกสิบ บาทพี่น้องเอ้ย เสาไล่กับไล่น้ำกันเนาะ เสากึ่มกะเสาไล่ก็จะพาใส่เสียงเดี๋ยวข่อยขอความสงบก่อนข่อยอัดคลิปอยู่ ข่อยเสากึ่มกะ ดีใจเนาะที่ผู้ใหญ่ใจดีให้ความหักความเมตตา สาวกื่มเนาะให้เป็นสะพานบุญถึงสาวกื่มสิประสบการณ์น้อยแต่สาวกื่มเฮ็ดด้วยความ สุดความสามารถของสาวกื่มเนาะ สาวกื่มฮอดจุดนี้ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีถ้าบ่มี เอฟ ซี ให้โอกาสก็คือสิ บ่ได้อยู่ต่อพี่น้องแต่ก็ขอบ ก็ดีใจที่ได้รับข่าวดีมื้อนี้ได้รับจะได้รับการช่วยเหลือจากท่านหมอว่าสามารถผ่าตัดได้เนาะ ที่แรกก็คือว่าโอ้ คือสิ เบิดหนทางคือว่าแหละ แต่ว่ากะเพิ่นกะใจดีหลายแล้วกะพยายามปิ่นปัวน้องพิมพ์ มีทางรักษาสาวกื่มก็ดีใจดีใจขอบ บุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ท่านหมอเนาะที่ให้โอกาสต่อชีวิตต่อลมหายใจให้คนที่อยากหายโรค อ่าเจ็บไข้ได้ป่วยพี่น้องแพทก็บ่อยากเป็นดอกพี่น้องถ้าเลือกได้แพทก็อยากอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ แต่คนเฮาแพทก็เลือกบ่ได้เลยพี่น้องพอเป็นแล้วก็ต้องหาวิธีทางช่วยเหลือเขาพี่น้องคือเฮาก็สิได้บุญเนาะเป็นการ เฮ็ดเซากึ่มก็จนแบบมาอยู่นี่สี่ห้ามื้อหามื้อจน กะว่าสิไปหาหมออยู่พี่น้องว่าสิไปหาหมออยู่แผนกจิตเวชแต่ว่าเพิ่นก็พักเนาะเพิ่นพักวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าจองคิวเป็นวันจันทร์ก็ยันบ่ว่างบอกเพิ่นว่าคนเจ็บหลายพี่น้องเอ้ย สาวกึ่มก็ขอบใจเนาะทางอ่าทีมงาน ช่องบ่าวจันเพิ่นเนาะฝากเงินมาทางบอก แชทหาบ่าวพามีเนาะเพิ่นก็สมทบเข้ามาทางผู้ใหญ่ทางเพิ่นเนาะก็ขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ แล้วก็ อ่า จะสาวกึ่มเจ้ายังลืมสมองเบอร์ <laughs> สาวกึ่มก็ อ่าได้กำลังใจดีๆเนาะจากครอบครัวว่าจะเป็นแม่ก็โทรมาหาว่าเออเป็นจังได๋กินข้าวกินน้ำบ่ลูกนู่นนี่นั่น ก็เป็นห่วงลูกสาวแหละพี่น้อง พอสาวกึ่มเป็นคนที่ว่า ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงพี่น้องเป็นคนแบบก็แข็งแรงแต่เป็นคนที่ว่าสะเปะสะปะล้มง่ายนะพี่น้อง <laughs> แบบว่าเป็นคนจักสิบอกจังได๋เป็นคน เป็นคนแบบ จักสิบอกจังได๋พี่น้องเป็นคนปั๊มปั๊มเปื้อเปื้อ <laughs> เป็นคนแบบว่ามักล้มมักหยังสินะเป็นคนแข้งขามืออ่อนสินะพี่น้องแบบเราเลยเป็นห่วงแล้วก็เออบ่เป็นหยังแม่สาวกึ่มกับลมกับแม่สาวกึ่มเนาะเพิ่นโทรมา ก็เป็นห่วงลูกนะพี่น้องทุกคนก็เป็นห่วงลูกตัวเองแต่แต่ในเป้าหมายของพ่อแม่ในครอบครัวก็ ส่งเสริมผลักดันลูกเฮ็ดสิ่งที่ดีๆเนาะพี่น้องเนาะ สาวกึ่มกับสาธุสาธุเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะพรอันใดที่ประเสริฐก็ขอให้มาสู่ครอบครัวแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เฮาเฮ็ดไปบุญกุศลขอให้กลับมาเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ โดยเฉพาะพ่อพ่อแม่สาวกึ่มก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนบุญค้ำบุญสู้เนาะในสิ่งที่เฮาเฮ็ด ลูกสาวเฮ็ดก็ขอให้ เพื่อแผ่ไปถึงคนอื่นๆจากทาง เอฟ ซี พร้อมเนาะ ก็คือ เราเข้าใจใครแต่ครอบครัวสาวกึ่มเข้าใจสาวกึ่มเนาะว่า โอเคสาวกึ่มที่อยู่จักมือก็แล้วแต่ขอเพียงแต่ซอยเหลือเพิ่นให้เพิ่นผ่าตัด ก็แล้วแต่เฮาสิกลับเมื่อใดก็ได้ ถามว่าสาวกึ่มนี่มีภาระบ่ค้าขายบ่ก็มีแต่สาวกึ่มก็ได้รับปากกับเอื้อยเสลาแล้วว่า โอเคเพิ่นโทรมาหลินนำน้องมื้อเช้านี่ว่าคันถามหมอให้อยู่จนกว่าเพิ่นสิได้รับการรักษาจนเซาสะกึมคืออยู่นี้สิสู้ๆเนาะสิสู้ๆจนฮอดนาทีสุดท้าย จนกว่าเพิ่นจะหายดีแล้วจังสิกลับพี่น้องเอ้ยเว้ากันกับสาวพิมพ์กับเบาฮามีเนาะ ว่าถ้ามื้อใดอันกะว่าวันที่ วันที่เท่าใดก็สาวพิมพ์บัตรเฮาหมดอะที่สิบสามบ่
โดย
ที่สิบสามนี่เพิ่นให้ยี่สิบแปดมื้อเนาะยี่สิบแปดมื้อหรืออาจสิบ่ฮอดต้องกลับสาวกึมสิขับรถไปต่อพาสปอร์ตอยู่ อยู่ตมหมุกต้องต้องเข้าลาวแล้วก็ออกมาใหม่พี่น้องพอเพื่ออ่าบ่พอบ่ให้เบิดกำหนดก่อนเนาะพี่น้องถ้าเบิดกำหนดเนี่ยเฮาสิปรับใหม่เนาะเนาะ จะถึกปรับใหม่พี่น้องขอโทษขออภัยขอโทษขออภัยบ่ไว้ไว้ขอความหักความเมตตาจาก เอฟ ซี ทุกคนเนาะมาเบิ่งดูๆเดี๋ยวสิเข้าใจอ่าบุคลิก character เซากึมก็สิจื้อได้ว่าเซากึมเป็นคนที่เว้าไว อ่าเป็นเป็นสไตล์พี่น้องมันปรับบ่ได้พี่น้องมันเป็นจังซี่แต่ขอให้มาเบิ่งดูๆดูๆเนาะก็สิ ชินกับการที่เซากึมเว้าพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิกลับเมื่อต่อแล้วก็กลับมาใหม่อาจสิขี่รถออกเดินทางแต่เช้าแล้วก็กลับเข้ามาคืนได้เนาะ กับเซากึมมันอยู่นี่กับเซากึมกะ ชินกับการเดินทางพี่น้องได้ประสบการณ์ในการใส่รถใส่ถนนเนาะ ไปเจอได้จังใดเพราะว่ารถถนนบ้านเฮากับ บ้านเพิ่นเมืองลาวกับบ้านเฮาก็แตกต่าง แตกต่างกัน ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาหรือไปมาจะแตกต่างกันในการขับขี่พาหนะพี่น้อง แล้วก็ ระวังเนาะแรกๆแต่เดี๋ยวนี้เริ่มชินไปมาเรากึมเริ่มชินกับถนนและก็การใช้ชีวิตอยู่นี่คือว่า ฮักประเทศไทยพี่น้องลูกฮักประเทศไทยเนาะ เพิ่นก็มีน้ำใจแล้วก็ทุกคนก็น่าฮักเนาะมีเป็นอ่า เขาเอิ้นว่าอีหยังพี่น้องมีน้ำใจเป็นคน อ่ายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนที่ว่า ทุกๆคนพี่น้อง ให้ให้คำแนะนำดีเนาะให้คำแนะนำดีแล้วก็ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้อง ขึ้นไปอ่าสั้นหาหาสาวพิมพ์กะเพิ่นก็โอ้ทักทายน้องพิมพ์แม่เป็นคือการรักษาเศร้าเนาะเพิ่นให้กำลังใจกันดีหลายเนาะ แล้วก็ ทางอ่าถ้าว่าตู้ซิดมากับตู้ค้ำมาถ้ามาเดี๋ยวมีโอกาสมาก็สิให้เพิ่นมาบริจาคเลือดพี่น้องเอ้ย เซากึมก็สิบริจาคแต่สิถามหมอก่อนว่า เลือดมันพอบ่เนาะพี่น้องมันมันโอเคบ่ร่างกายเซากึมสิบริจาคได้บ่เพราะว่าเลือด อ่าเซากึมบ่จืดกรุ๊ปเลือดเจ้าของเด้อพี่น้องเพราะว่าเซากึมครอบครัวเซากึมนี่เป็นเป็นเป็นเลือดที่ว่า กรุ๊ปเลือดที่ว่า ใส่ได้กับทุกคน ท่านหมอต้องการกรุ๊ปเลือดนี่นะแต่ก่อนเคยได้ยินอัน แม่สกุมแบบเลือดเลือดพอสกุมสิเป็นแบบว่า ใส่แพ้ก็ได้บ่บ่เลือกเนาะคือมันเข้ากับกับทุกๆคนนะพี่น้อง คือสามารถบริจาคไปแล้วแหละก็สามารถ ไปใส่ได้กรุ๊ปเลือดที่เข้าได้กับ ทุกๆคนหรือจังไดนี่แหละพี่น้องถ้าสกึมเว้าเว้าบ่ผิดเนาะ แล้วก็สกึมก็ดีใจเนาะมาฮอดจุดนี้ก็ได้กำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ถามว่าเมื่อยบอกก็เมื่อยแต่คนเฮามีกำลังใจมันก็สู้ต่อได้จากที่กินบ่ได้นอนบ่หลับก็เริ่มดีขึ้น กำลังที่แรกกำลังถามหาว่าสิไปหาหมอจิตเวชจุดแจได้เนาะก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็แบบบ่บ่ไปแล้วพี่น้องก็คือสู้ต่อไปเนาะ กำลังใจคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญจึงหายากเนาะพี่น้องเงินคำก็สำคัญอยู่ แต่ว่ากำลังใจเฮานี่แหละให้กัน ว่าจะเป็นทุกๆคนพี่น้องโซกึมก็ ดีใจ ดีใจหลายหลายๆเนาะขอบใจทุกภาคส่วนที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะเอ้ยหักอายหักพ่อหักแม่หัก ขอบใจอย่างสุดซึ้งเนาะดีใจหลาย คือบอกคือว่าตัวเองสิ มาฮอดจุดนี้เนาะมาฮอดจุดนี้ ถามว่าอุปสรรคมีบ่มีพี่น้อง คือ เอฟ ซี เว้าหั่นแหละมันมีอุปสรรคเบิดคนเฮาเพื่อสิหยังเกิดเพื่อสิพาพันไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ทางหลายๆคนก็ ดีใจหลายแล้วก็เห็นคอมเมนต์หลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจน้องพิมพ์เนาะ กำลังใจสู้ๆสู้ๆเพิ่นว่าแล้วก็โอ้หลายหม่องหลายบ่อน ตื้นตันใจเนาะกับพี่น้องชาวไทยแล้วก็ทั่วโลกที่เม่นมาทางอเมริกาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเซากึม กะแปลเอาอยู่ในหั่นแหละก็ดีใจเนาะพี่น้อง อ่าเซากึมก็ บ่ต้องห่วงเนาะสำหรับเพิ่นถามมาว่า เงินสรุปเท่าใดเท่าใดเซากึมบ่กล้าเอาเงินของเพิ่นช่วยเหลือเขามามาซื้อกินหรือว่ามาแบบบ่แม่นมาซื้อกิน หลักแม้กระทั่งบาทนึงหรือคือคดโกงเนาะเพราะว่ามันเป็นเงินที่เป็นทำบุญเนาะพี่น้องเฮาบ่อยากเอามาเฮาบ่อยากคดโกงดอกพี่น้องเพราะว่าการทำบุญเนาะเฮาเอาไปนี่ถือมันเป็นบาปเป็นกรรมหรือว่าถ้ามันบ่ตกมาถึงเฮาก็ไปตกลูกถึงลูกถึงหลานเด้พี่น้องเงินที่เพิ่นทำบุญนะ แต่คันเฮาสัตย์ซื่อในสิ่งที่เฮาเฮ็ด บริสุทธิ์สัตย์ซื่อจากใจเฮาจาก เขาเอิ้นว่าจาก เขาเอิ้นว่าจากหัวใจจากจิตวิญญาณและความจริงที่เฮาเฮ็ดเนี่ยนะ มันได้บุญกุศลมาหาเฮาเพราะเฮาบริสุทธิ์ใจเฮาเฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ใจ คืออ้ายฮักเซากึมเว้าอยู่ประเทศนอร์เวย์นะ น้องเอ้ยเพิ่นว่าเฮาเฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความจริงใจด้วยความแบบบ่มีหยังน่ะเฮาสิได้บุญหลาย ได้ความสุขความเจริญเนาะสิ่งที่ดีๆจะกลับมาหาเฮาถ้าเฮาเฮ็ด คิดดีทำดีเนาะ มันก็สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเฮาบ่ต้องห่วงเพิ่นว่า เพิ่นก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ฮัลโหลจ้าพี่เอ็มสบายดี กะดีเอ้ยกะคือในคลิปนั่นแหละกะคุณหมอเพิ่นกะนัดมือผ่าตัด เออกำลังสิโทรหาแต่ว่ากำลังอัดคลิปอยู่แต่ว่าหนูอยากถามอยู่ว่าเพิ่นว่าต้องต้องหาคนมาบริจาคเลือดแทนนะนะ เพราะว่าจังใดน้องเอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นจะเข้าไปถาม พอเพิ่นก็บอกเราต้องหาคนมาบริจาคเลือดแทนเด้อเพิ่นว่า อืม
นั่นล่ะ
แม่นเพิ่นเพิ่นก็ไปแทนคลังเลือดไว้คือเอื้อยเว้าเนาะเบื้องต้นเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
อืม ว่าสิโทรหาอยู่ก็ค่าเวียกค่าหยังก็หาก็รวบรวมเงินอันช่วยเหลือมาแล้วเมื่อกี้นี้
เออ
แล้วแล้วก็นั่งอัดคลิปเศร้าเมื่อยก็โอ้ดีใจว่าตั้งแต่มื้อ
จ้ะ
แรกมาเฮาบ่ได้มีความหวังแล้วก็มานับสรุปยอดเงินก็ได้เกือบแสนเนาะ
เนาะ เออเออ
ก็ดีใจหลายเอื้อย
ดีใจพี่ก็ดีใจนำจะว่าน้ำตาไหลมื้อนี้
น้ำตาไหลอยู่บ่
เนาะ ดีใจนำแหมดีใจที่ว่าที่ว่าหนึ่งมื้อหนึ่งโตก็บ่ยอมถอยโตก็สู้สู้เพื่อน้อง
<laughs> อืม
เราก็ แบบว่าจั่งใดล่ะเราบ่คิดบ่ฝันว่ามันมันสิเป็นจริงเนาะอีหลี
แม่น เพราะว่าไผก็ว่าบ่ไผก็ว่ามัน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 ยากเนาะไผก็ว่าเป็นเคสที่ยากเนาะเพราะว่าเคยผ่า
แต่สำหรับแต่สำหรับพี่พี่ว่ามีหวัง
โดย
<coughs> มันต้องมีหวังเพราะว่าพี่เชื่อว่าหมอเพิ่นน่ะดีดีอีหลี
โดย
เพิ่นบ่ยอมแบบว่า ยิ่งคนบ่มีเงินหนึ่งบ่มีเงินสองมาแต่ทางไกลนี่เพิ่นสิเห็นใจเรา
แม่น
หมอโรงพยาบาลศรีนครินทร์บ่ว่าแต่โรงพยาบาลศรีโรงพยาบาลศูนย์อีกโรงพยาบาลหนึ่งก็เพิ่นก็ดีคือกัน
โดย
พี่ถึงบอกว่ามันอยู่กับคำเว้าเราดอก
โดย
หนึ่งเราอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาเพิ่นนี่เพิ่นยิ่งเห็นใจเรา
โดย
ตัวมาถูกทางแล้วดีดีพี่ดีใจนำพี่นั่งเบิ่งคลิปมื้อนี้พี่อยากโทรพี่อยากโทรไปบางทีพี่ก็ย้านรบกวนว่าหนึ่งสิเข้าไปคุยกับหมอบ่สองหมู่โตสิยากบ่
โดย
ก็เลยว่าเออเลือกที่สิคุยตอนแลงดีกว่าก็
อืม หนูก็ว่าสิโทร
เมื่อกี้
หนูก็ว่าสิโทรหาเอื้อยอยู่แต่หนูก็ลืมหนูดีใจแฮงหนูก็ลืมแล้วก็โทรหา เอฟ ซี อันผู้ที่เพิ่นโทรมาดีใจนำแล้วก็ผู้ที่อ่าเอื้อยฮักอ้ายฮักอยู่นอร์เวย์อยู่
จ้าจ้า
ยู เอส เอน่ะแล้วก็ลืมโทรหาเอื้อยแบบก็มีแต่เว้าในคลิป
จ้า บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่เว้าในคลิปพี่ก็ดีใจขอบใจหลายๆจ้า
ว่า แม่นเซาพิมพ์ว่าเพิ่นว่าโอ้เซาไลว่าแค่ได้ยินเอื้อยเพิ่นบอกว่าอ่าบริจาคเลือดก็ติดต่อหาเอื้อยหรือว่า อยู่ไทยผู้ใดติดต่อหาได้อยู่ขอนแก่นอ่าอันคนใกล้ชิดก็ให้บอกว่าเอื้อยเนาะ
จ้า
ซึ่งเซาไลเราก็ว่าเออได้ยินเฮาได้ยินครั้งแรกเฮาก็ว่า
แม่นจ้า
ดีใจขนาดเอื้อยเพิ่นเป็นคนอื่นเพิ่นก็ยังห่วงใยก็ยังมีน้ำใจปานนี้เนาะเพิ่นก็ดีใจหลายซึ้งใจหั้นนะเอื้อย
แม่นจ้าแม่น จ้า
เพิ่น
พี่นี่พี่เต็มใจซอยบอกน้องน้องพิมพ์นำแน่ว่าพี่เต็มใจซอยกับพี่สาวเพิ่นนะ
โดยโดยเพิ่นก็ฟังอยู่
บอกโลด ถึงเราบ่ได้ซอยทางหนึ่งเราก็ต้องซอยกันทางหนึ่ง
โดยเพิ่นฟังอยู่ว่าเพิ่นน่ะ
จ้าให้คิดพ้อว่าสักมื้อหนึ่งเกิดเกิดสักมื้อหนึ่งพี่ได้ไปเที่ยวลาว
เพิ่นเว้าอยู่
สบาย
ค่าพี่ตกระกำลำบากพี่ก็ต้องได้ขอความช่วยเหลือจากหมู่โตคือเก่า
โอ้ ยินดีเอื้อยยินดียินดีเอื้อย
จั่งซี้นะ
ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ
จ้า จ้าแต่ว่ามื้ออื่นว่าสิเข้าไปหาอยู่มื้ออื่นเดี๋ยวบ่รู้ว่าสิจักโมง
น้องขอบคุณหลายๆ ค่ะ ค่ะขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงเด้อ
เพราะว่าสิเข้าไปซื้อของให้ลูกค้าแล้วก็สิแวะไปหาเด้อ
จ้ะ
โดยโดยโอ้ดีใจสิได้เห็น
ค่ะ
ที่จริงที่จริงอยา
หน้า
<laughs>
กไปหาน้องอยู่โรงพยาบาลนำเขาให้เยี่ยมถึงจักโมง
ไอ้ช่วงเที่ยงหาบ่ายจ้ะแล้วก็ช่วงห้าโมงถึงหกโมงแลงค่ะสองเวลาจ้ะ
เอ่อบ่ายจักโมงถึงบ่ายจักโมงตอนเที่ยงไป้หา
ตอนเช้าเพิ่นบ่ ไอ ช่วงเที่ยงหาบ่ายโมงจ้ะ
อ๋อ
แล้วก็ห้าโมงห้าโมงแลงจ้ะห้าโมงแลงถึงหกโมงแลงจ้ะ
เป็นเวลาเดียวเนาะ
ได้แค่สองเวลาพี่
สองเวลา
จ้ะ
แต่ถ้าถ้ากรณีคือว่าเรามาไกลเนาะเราก็เข้าไปได้อยู่บ่บ่เกินห้านาทีเดะเข้าไปหาน้องจ้ะ
อ๋อจ้ะ ก็อยากไปอยากไปหาน้องเขาแหละไปเว้ากับแกอยากไปให้กำลังใจนำนะ
ค่ะ ค่ะ หนูก็เว้าสู่น้องฟังอยู่เพิ่นก็ว่าเออเพิ่น
แม่นแม่น
จ้ะ
ว่านี่เราต้องสู้เดะบอกว่าขนาดเอื้อยเพิ่น
บอกแกสู้สู้เด้อ
ค่ะ ขนาดเอื้อยเพิ่นบ่แม่นไอ้ทุกๆคนเนาะที่บ่แม่นญาติเราเพิ่นก็ยังให้กำลังใจเราเราต้องสู้น้องเราต้องสู้
จ้ะแม่นแม่น แม่นจ้ะแม่น
เราบ่แม่นเราสู้แค่สองพี่น้องเราเดะเราสู้เบิด
แม่น
เบิดคนทั่วโลกบอกว่า
ทุกคนให้กำลังใจนี่ล่ะถึงบอกว่าคำบอก
จ้า
คือเฮาเฮาว่าเฮาเฮาบ่ถอยเฮาสู้ต่อจนถึงนาทีสุดท้าย
จ้ะ แม่นสู้สู้เอา
แม่น ก็ดีใจ
เดี๋ยวสิพามากินข้าวอยู่บ้านนำจักมื้ออยู่สิพามาเล่นบ้านแวะมาเล่นบ้านนำ
คันสมมุติเอื้อยสิมา
ไปไปละ
มื้ออื่นก็สิกลับกับเจ้าก็ได้กลับกับเอื้อยก็ได้เพราะว่าอาจจะถ้าพี่จะมาเยี่ยมน้องพิมพ์ตอนเที่ยงเฮาอาจจะกลับกับเอื้อยประมาณกินเยี่ยมน้องพิมพ์เรียบร้อยปึ๊บแล้วพวกน้องก็สิบอกน้องพิมพ์ว่าสิไปเฮือนเอื้อยแล้วก็อาจสิบ่ได้เข้ามาตอนแลงแล้วก็สิกลับมานอนนอนที่พักเลยนะเพราะน้องจองไว้แล้ว
อืม จ้ะ จ้ะ
ก็สิประมาณนั้น
ก็แวะมาเล่นนำกันล่ะถ้าเกิดมื้อใดมื้อหนึ่งถึงเวลาจะพาน้องเขามาถึงเวลามาตรวจบ่ต้องไปพักบ่ต้องไปพักเช่าห้องพักก็แวะมาพักกับเราแล้วก็ไปหาหมอถึงไปตรวจก็ได้บ่เป็นหยัง
โอเคเอื้อยโอเค
จ้ะเราเต็มใจเต็มใจบอกเลยว่าเต็มใจอีหลี
โดยโดยขอบใจหลายๆ
คนเราสักวันหนึ่งเราบ่รู้ดอกเราต้องได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
แม่นแม่นแม่นน้องก็ขึ้นไปนี่แหละ
ยิ่งเพิ่นมาต่างบ้านต่างเมืองจั่งซี้โอ้เราเห็นใจหมดแหละ
แม่นแม่นเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นก็ดีซะน้องน้องน้องพิมพ์แต่ละก็เว้ากันอยู่ว่าคะแนนว่าอันใกล้ฮอดมื้อผ่าบางเทื่อก็เพิ่นอยากมาก็สิแม่เพิ่นมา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 ให้กำลังใจเพิ่นเนาะ
นะ อาๆๆจ้ะๆ
นั่นแหละก็เว้ากันอยู่ว่าบางเทื่อก็ ก็น้องชายตะกี้น้องชายอันว่าสิมาเยี่ยมมาเฮ็ดมาถ่ายคลิปอยู่บัดนี้ก็เออคะแนนว่าฟังเบิ่งเสียเอาแม่เพิ่นมาเลย
จ้ะ อืมถ้าแม่มาได้ก็อยากให้แม่มาเนาะ
จ้า
อย่างน้อยลูกก็
แม่น
ให้มาให้มาเพราะว่า
สิมีกำลังใจเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มือผ่าจั่งใดก็ต้องมา
เออถ้าเกิดหมอว่าเออให้เซ็นให้แม่เซ็นอีกผู้หนึ่งเราก็อุ่นใจขึ้นจั่งซี้นะ
แม่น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 
แม่น
คิดจั่งซั้นแหละ
เพิ่นสิมามื้อใดล่ะ
อาจจะมาใกล้ๆมื้อผ่าพุ่นเลยใกล้ๆมื้อผ่าจั่งสิเพิ่นมา
อ๋อเพราะมื้อนี้ก็วันเสาร์เนาะ
แม่น
วันพฤหัสนี่คือผ่าเลยเนาะ
เพิ่นว่าวันพฤหัสเนาะสไลด์เนาะ
โดยแม่น
แต่ส่วนมากเพิ่นสิส่วนมากเพิ่นสิผ่าช่วงแลงแลงล่ะเพิ่นจะน่าจะเป็นวันพุธตอนตอนดึกประมาณเนี้ยเพราะว่าส่วนมากคนมันบ่คุ้นผ่านช่วงเวลาจั่งซั้นส่วนมากเพิ่นสิผ่ากลางคืน
วันพฤหัส
จักจักสิผ่าหยังจักโมงแต่เพิ่นบอกว่าผ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงพู้น
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพิ่นว่า
แม่น มันเคสใหญ่เดะ
แม่น
ใหญ่เท่าใดก็ต้องสู้บอกน้องเขาสู้ใจใหญ่ใหญ่ใจใหญ่ใหญ่เอาเรามาถึงนี่เราถือว่าเรา
อืม แม่นแม่น
เรา มีบุญหลายแล้วอีหลี
แม่นแม่นแม่น
บุญหลายแล้วได้มาถึงนี่เนาะ
แม่นแม่นเฮาก็สู้เบิดซุคนนั่นแหละจังว่า
แม่น โอ้ยดีใจพี่นั่งเบิ่งคลิปมื้อนี้พี่ทั้งขายของทั้งขายของเสร็จก็ฟ้าวมานั่งเบิ่งคลิปพี่น้ำตาไหลพี่ก็โอ้ดีใจอยากอยู่ใกล้ๆอยากแล่นไปกอดอยากบายให้
อื ม อื
มื้ออื่นนี่มา
ม
ดีใจอยากไปกอดให้กำลังใจนะเตือน
แล้วสิขอกอด
แม่
หม้องนี้นิดนึงพากันระวังเอาเด้อ
โอเคโอเคเอ้ย
ฮักเด้จังบอก
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวมื้ออื่นไปจักโมงเดี๋ยวสิโทรหาเด้อ
จ้าขอบใจเอ้ยนอนหลับฝันดีเฮงเฮงรวยๆเด้อซอยเหลือพวกน้องก็ได้
ออก จ้า ออกมากินข้าวออกมากินข้าวนำกันแล้วจั่งกลับเข้าเมืองก็ได้
แม่นแม่นเดี๋ยวสิไปอยู่
จ้าจ้าอยากให้มาเล่นบ้านนำ
โอเคโอเคฝากสบายดีอ้ายนี่เด้อขอบคุณขอบคุณพะแน่
จ้า จ้า จ้าจ้าจ้าไปนำกันล่ะมื้ออื่นน่ะ
โดยโดยโดย
จ้าจ้าโอเคจ้าจ้า
โอเคสบายดี
จ้าจ้า
โอ้พี่น้องดีใจพี่เอ็มโทรมาหาเราเพิ่นกะบ่เห็นหน้าซอกกึมจักเทื่อไม่โทรมาให้กำลังใจแต่แต่มื้อซอกกึมมามื้อแรก บ่ให้ท้อบ่ให้ถอยให้สู้จนฮอดวินาทีสุดท้ายพี่น้องเอ้ย เออซอกกึมกะสิอ่า เด็กเลยพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้ไปอาบน้ำเนาะขอกำลังแรงใจทุกคนกดไลค์กดแชร์ออกไปแน่ทุกไลค์ทุกแชร์มีความหมายสำหรับซอกกึมกับทีมงานเนาะกับทุกๆคนอ่าคลิปนี้ซอกกึมกะเด็กแล้วพอสมควรซอกกึมกะสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้า เจอกันมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะสบายดีสบายดี